สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์ต้นนิธิศนะคะ ช่วงอ้อยพาเพลินค่ะ ตอนนี้อ้อยอยู่ที่ท่าเตียนค่ะ ข้างหลังอ้อยก็คือวัดอรุณนะคะ วันนี้อ้อยมีกิจกรรมที่จะพาเพื่อนๆไปชมหมอพลอยปิยาดานะคะ ผู้เข้าประกวดนางสาวไทย วันนี้หมอพลอยจะมีกิจกรรมในการมาถ่ายรูปเพื่อทำ พี อาร์ เพื่อโปรโมท เพื่อลงสมัครนางสาวไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภาพสวยๆ แล้วก็บรรยากาศที่หมอพลอยจะทำกิจกรรมในวันนี้นะคะอ๋อวันนี้นะคะสังเกตดูนะคะอ้อยจะใส่เสื้อค่ะ เสื้อตัวนี้นะคะเป็นเสื้อของโรงเรียนนารีนุกูล โรงเรียนเก่าของอ้อยเองค่ะ ที่จังหวัดอุบล เดี๋ยวอ้อยจะเสิร์ชภาพไปให้ดูนะคะ ว่าเสื้อสวยขนาดไหน รายได้นะคะ ถ้าใครสนใจสั่งเสื้อก็ยินดีนะคะ รายได้เราจะเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆที่ขาดแคลนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชมว่าวันนี้หมอพลอยจะทำกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วอ้อยจะพาไปทำอะไรบ้างนะคะเชิญเลยค่ะ
Okay.
ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงวัดอรุณแล้วนะคะ เมื่อกี้เรานั่งเรือจากท่าเตียนมานะคะ สี่บาทเท่านั้นเองนะคะ ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีก็ว่ามาถึงนี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่า ทีมงานรอกันเราอยู่ข้างในแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ตามมาค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ หมอพลอยก็กำลังทำงานอยู่ข้างหลังเรานะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปชมมุมอื่นๆของวัดอรุณกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตรงที่บริเวณรอบๆของวัดอรุณแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้อาจารย์ต้นเก็บภาพไปฝากดีกว่าค่ะ อาจารย์ต้นเชิญค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ หลังจากที่เราเสร็จจากวัดอรุณแล้ว เราก็มาต่อที่วัดโพค่ะ ก็คือนั่งเรือข้ามฟากมากลับมาก็คือมาอยู่ตรงวัดโพนะคะ ก็คือเป็นบรรยากาศที่บอกว่าถ้าถามว่าคนไทยหรือว่าคนต่างชาตินิยมมากันนิยมมากันมากค่ะ เดี๋ยวเรามาตามชมอ้อยเก็บภาพดีกว่าค่ะ เมื่อกี้หมอพลอยก็ไปเก็บภาพของเขานะคะ เดี๋ยวมาดูอ้อยเก็บภาพดีกว่าค่ะ เป็นค่ะ ก็เป็นไปแล้วไงคะ วันนี้ก็ไม่ก็ต้องเก็บภาพของตัวเองบ้างไหม ภาพสวยไหมล่ะอาจารย์สวยไหม ถ้าสวยก็ต้องเก็บภาพให้บ้างสิ แหม เนาะนิดนึงเนาะนิดนึงเนาะ ชิ เออเขาเรียกอะไรยักษ์ยักษ์วัดโพอยู่ตรงไหนอะอาจารย์ เออไม่เคยมาเลยครั้งแรกเลยนะคะในชีวิต เฮ้ย สวย ขนาดนี้จะเป็นยักษ์ได้ยังไงคะ นางฟ้า ไป เก็บภาพไปเก็บภาพ ค่ะตรงข้างหลังอ้อยนะนี่นะคะก็คือยักษ์ค่ะยักษ์วัดโพนะคะมียักษ์อยู่สองตนนะคะก็คือยักษ์แสงอาทิตย์ค่ะกับยักษ์มายราบค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปเดินไปหาอีกสองตนนะคะอยู่ทางนู้นเลยค่ะเดี๋ยวตามอ้อยมาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสองตนที่เหลือชื่ออะไรนะคะ แอนแอน
ตรงนี้นะคะก็คือยักษ์สัทธาสูรนะคะ แล้วก็พญาขอนนะคะ เดี๋ยวเราไปตามกันดูค่ะมาค่ะ
นี่ค่ะพญาชรค่ะ แล้วก็ สัทธาสูรนะคะ ครบสี่ตนแล้วค่ะของวัดนี้นะคะนี่คือยักษ์ที่เรา เคยได้ยินกันมา นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะของการมาวัดโพไม่รู้เลยว่ายักษ์ที่ว่านี้ก็คือเป็นตนเล็กๆเข้าใจว่าตนใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> เดี๋ยวอ้อยเก็บภาพไปฝากค่ะ ตอนนี้นะคะอ้อยก็อยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ วันนี้อย่างที่อ้อยบอกไว้ว่าอ้อยจะพามาชมการเปิดตัวรอบสามสิบคนสุดท้ายของงานนางสาวไทยนะคะวันนี้เราจะมาติดตามหมอพลอยนะคะในการขึ้นเวทีเวทีสิเนาะในการเดินเพื่อเปิดตัวสามสิบคนสุดท้ายของนางสาวไทยค่ะซึ่งตอนนี้ หมอพลอยเนี่ยก็เข้าไปเตรียมตัวแล้วก็ เตรียมตัวเพื่อจะถ่ายรูปถ่ายภาพเหลือหรือเตรียมตัวชุดอะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปพบกับหมอพลอยกันนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะพบมากพบน้อยได้แค่ไหนเพราะว่าทางกองก็ยังเก็บตัวอยู่ระหว่างนี้อ้อยก็จะพาไปชมของเซ็นทรัลเวิลด์กันค่ะว่ามีอะไรบ้างข้างๆซ้ายของอ้อยคือต้นคริสต์มาสยักษ์ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวอ้อยต้องไปเก็บภาพแล้วนะคะ อาจารย์ต้นอย่าลืมเก็บภาพให้ด้วยนะเนี่ย ระหว่างนี้นะคะคือเราจะต้องรอหมอพลอยคือเวทีที่คือเขาขึ้นให้ขึ้นประกวดก็คือเวลาบ่ายสามนะคะเรายังมีเวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะเก็บภาพอ้อยไปพลางๆก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้อ้อยก็เข้ามาอยู่ในบริเวณห้างแล้วนะคะ เมื่อกี้เราไปพบหมอพลอยมาแล้ว ซึ่งยังต้องต้องถูกเก็บตัวอยู่เพื่อรอเวลาในการเปิดตัว สามสิบ คนสุดท้ายในเวทีนางสาวไทยนะคะ ตอนนี้อ้อยเดินมาในบริเวณใกล้ๆที่จะเป็นเวทีเปิดตัวนางสาวไทยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันดีกว่าค่ะ ค่ะ ข้างหลังของอ้อยนะคะ ก็คือที่ที่จะเปิดตัว สามสิบ คนสุดท้ายของเวทีนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมีการ สาวงามที่จะออกมาโชว์ตัวนะคะ รอให้กำลังใจหมอพลอยกันนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะเก็บภาพไว้ฝากกันค่ะ ตอนไลฟ์สด งานเปิดตัวผู้เข้ารอบ สามสิบ คนสุดท้ายของนางสาวไทยปี สองห้าหกสาม ซึ่งอ้อยได้บอกแล้วว่าจะมาติดตามหมอพลอยและเบอร์ สิบหก ของเรานะคะ ก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ ยังไงอ้อยก็ขอฝากหมอพลอยปิยดาวงศ์สมบูรณ์นะคะ เบอร์ สิบหก นะคะ ส่ง เอส เอ็ม เอส ให้กำลังใจหมอพลอยกันได้ด้วยนะคะ เพื่อให้เข้ารอบ สิบหก คนสุดท้ายโดยอัตโนมัตินะคะเพียงเท่านี้ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย